สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องพิเศษใส่ใจ คลิปนี้มาชวนคุณทำหมี่คลุกหรือหมี่ขยุ้มกันค่ะ เห็นหลายๆคนทำแล้วเนี่ยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ และก็เป็นกระแสด้วยนะ ทั้งทำกินทำขาย โอ้โห เต็มโซเชียลเลย ก็เลยอยากทำเองบ้าง แต่ออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ดังเอียดเลยว่าหยิบนั่นหยิบนี่ในตู้เย็นเอาที่เรามีนะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับสูตรทั่วไปนะคะ ขอ adapt apply นิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นหมี่คลุกสไตล์ไหน มาทำไปพร้อมๆกันนะคะ จัดการลวกหมี่ขาวกันก่อนเลยอันดับแรก ลวกเสร็จแล้วพักไว้รอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปจัดการวัตถุดิบอื่นๆก่อน รอแป๊บนะเจ้าเส้นหมี่ มาต่อกันที่ผักคะน้าค่ะ ลวกผักคะน้าให้สุกรวมถึงปลาเส้นด้วย ลวกให้สุกกันไปเลย แล้วก็พักรอไว้ก่อน สำหรับปลาเส้นเนี่ยก็หั่นซะหน่อยนะคะ เพื่อจัดเรียงในจานแล้วจะได้สวยงาม มาเจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะ เจียวให้หอมเหลืองน่ากินกันไปเลย เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเจียวกระเทียมเนี่ย มันจะเป็นก้อน เทคนิคมีอยู่ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเราเจียวกระเทียมเราต้องหมั่นคนไปมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าปล่อยเขาทิ้งเอาไว้แล้วกลับมาคนอีกที อย่างเนี้ยจะทำให้เป็นก้อนแบบนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพยายามคนเรื่อยๆเลยนะ อันนี้เราคนบ้างปล่อยบ้าง เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะแก้ตัวใหม่นะคะ เมื่อเราเจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้กระทะใบเดิมนั่นแหละค่ะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ อาจจะใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนิดหน่อย มาถึงคิวของน้ำซอสค่ะ เราใช้น้ำเปล่าครึ่งหม้อ กับน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บผสมกันเลย ใช้2อย่างเลยค่ะ ความหวานจะได้เข้มข้น แล้วก็เติมซีอิ๊วหวานลงไปสักหน่อยนึงค่ะ หน่อยเดียวจริงๆนะคะ ไม่งั้นจะดำไป ให้สีออกมาเป็นสีเข้มๆแบบนี้แหละค่ะ ระหว่างนี้ใครจะใส่ผงปรุงรสอื่นๆก็ใส่ได้เลยนะคะ สักอย่างละนิดอย่างละหน่อย และขอเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกสัก1ก้อนเล็กๆนะคะ น้ำซอสเราจะได้ออกมาหวานเปรี้ยวกลมกล่อม และก็คนให้น้ำมันงวดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมชิมด้วยนะคะ หวานเค็มเปรี้ยวต้องกลมกล่อมนะ และก็ถึงเวลาที่นำส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็จับมาขยุ้มลงจานค่ะ แบบนี้ เส้นหมี่ขยุ้มบนกลางจานตามด้วยผักต้ม แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นปลาเส้นนะคะ แล้วเราก็เสริมความกรุบกรอบด้วยหนังไก่ทอด อันนี้เราซื้อมาเราไม่ได้ทำเองหรอก หนังไก่ทอดวางลงไปเพื่อความกรุบกรอบ แล้วก็ตามด้วยไข่ต้มสักหนึ่งใบ เพิ่มโปรตีนกันสักนิดนึง พอเริ่มเห็นเค้าลางความอร่อยแล้วใช่ไหมคะหมี่คลุกเวอร์ชันนี้ก็หน้าตาน่ากินดีเหมือนกันเนาะสไตล์เราก็เป็นแบบนี้และสไตล์คุณเป็นแบบไหนลองทำกันดูนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ฝากช่องพิเศษใส่ใจของเราไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย